สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับ INDYPLASTIC กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อินดี้พามาดูพลาสติกอีกหนึ่งชนิดของเราค่ะ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักนะคะ นั่นตัวนี้ก็คือแผ่นพีคหรือโพลีเอสเตอร์อีเทอร์คีโตนนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นพลาสติก High Performance นั่นหมายถึงเป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะ เช่นทนกรดทนด่างทนสารเคมี และเป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติดีเยี่ยมที่สุดในบรรดาพลาสติกวิศวกรรมทั้งหมดค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมมีอะไรกันบ้างนะคะ เจ้าพีคสามารถทนร้อนได้ถึง 300 องศาเลยทีเดียวนะคะ มีความแข็งแรงเชิงกลสูงมาก มีความต้านทานต่อรังสีทุกชนิดได้ดีมาก และที่สำคัญมีคุณสมบัติที่เมื่อติดไฟแล้วสามารถดับเองได้ค่ะ เรามาดูการใช้งานกันบ้างนะคะ เจ้าพีคนะคะ นิยมนำไปขึ้นรูปเป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรจำพวกแหวน ปะเก็น วาล์ว บูช เฟือง และเหมาะที่จะนำไปใช้แทนพลาสติกที่ต้องการความเหนียวพิเศษค่ะ ส่วนแผ่นพีคที่อินดี้นำมาให้ดูนะคะ มีขนาดความหนาอยู่ที่ 16 มิล กว้าง 40 มิล แล้วก็ยาว 60 มิลค่ะ ผู้ใช้งานนะคะ จะนำเอาชิ้นงานตัวนี้ไปรองแผ่นฮีตเตอร์ที่มีความร้อนสูงนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ @INDYPlastic ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีน้องๆแอดมินคอยให้บริการและตอบคำถามทุกท่านเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ